ร้านค้าออนไลน์เกิดขึ้นเหมือนดอกเห็ด <laughs> แล้วพี่จะเอาอะไรไปสู้เขา เป็นคำถามนะครับเนาะคำถามบนไอ้ ข้อความนะครับ อืม เอายังไปสู้เขาบ่ติ กับความยิ่งใจครับความยิ่งใจอ่ะครับผมนะ ถึงผมสิมีคู่แข่งหลายนะครับผมขายเลื่อยเครื่องนะครับขายเลื่อยยนต์นะครับเนาะขายเครื่องตัดไม้ตัดแต่งกิ่งไม้นะครับคู่แข่งเยอะมากๆเลย เขาถามมากเขาว่าเจ้าสิสู้เขาได้บ่ครับร้านใหญ่เขาก็มีแบบว่าโอ้โหโปรโมชั่นยังกับแบบหลากหลายนะครับบางคนก็แถมบาร์ยาวๆบาร์ยี่สิบสอง ยี่สิบห้านิ้ว เลยเครื่องราคาอ่า สามพันกว่าบาทก็มี สองพันกว่าบาทก็มีครับเขาว่า ส่วนผมก็บ่มีหยังแถมหรอกครับเนาะอืมสิ่งที่ผมแถมไปก็คือความจริงใจครับนะนั่นแหละ
ความจริงใจครับ นะนั่นแหละ
สิ่งนี้นะครับที่แถมไปนะครับ จะสู้เขาได้ไหม แต่ยังผมที่สู้บ่ได้ <laughs> ก็ผมมีความจริงใจให้ลูกค้านะครับนะคือว่าซื้อเครื่องจากผมไปเนี่ยผมก็มีรับประกันซ่อมซ่อมค่าแรงฟรีตลอดอายุการใช้งานเนี่ยผมเคยลงคลิปไปหลายคลิปแล้วคำคำนี้นะครับก็ที่บอกประจำเลยครับ ก็ถามอีกว่าเจ้าคือกล้ารับประกันปานนั้น เจ้าบ่ย่านเมื่อยบ่ย่านอันนี้บ่เจ้ารับผิดชอบไหวบ่ครับว่า เป็นยังผมสิรับผิดชอบบ่ไหวนะครับในเมื่อผมมีคลิปวิดีโอผมเห็นไว้หลายหลายร้อยคลิปมากๆเลยนะครับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการซ่อมเลื่อยยนต์นะครับเนาะ ลูกค้ามีปัญหาผมส่งคลิปไป ส่งคลิปไปเบิ่งก่อนนะครับนะให้ลองเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดตามคลิปเบิ่งถ้าทำได้ก็ทำนะครับถ้าทำไม่ได้ก็ส่งมา ส่วนมากเลยผมให้ไปสัก อ่าผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ว่าลูกค้าซื้อเครื่องจากผมไปนี่จะไม่ส่งเครื่องมาซ่อมเลยนะครับ นะครับส่วนมากสิซ่อมเป็นบางคนมือใหม่ๆเลยครับซ่อมเครื่องบ่เป็นเลยนะครับพอเบิ่งคลิปผมจบ ดูจบปุ๊บทำปุ๊บเป็นเลยเฮ็ดเป็นเลยก็มีนะครับแล้วก็มีลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี บางคนที่ว่าติดตามผมมาได้หลายปีนะครับ จนกระทั่งเปิดร้านซ่อมเลื่อยเครื่องเท่าทุกวันนี้ก็ยังมีหลายคนอยู่นะครับที่ว่าเอาอาชีพไป จากจากศูนย์เลยนะครับจากที่บ่เป็นอหย่างเลยนะครับนะจนกระทั่งมีความรู้สามารถเปิดร้านซ่อมเลื่อยเครื่องแล้วก็เปิดร้านพอมีรายได้เพิ่มมาเพิ่มมาเก็บสะสมปุ๊บ กลายไปซื้ออะไรมาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนเดี๋ยวนี้กลายเป็นร้านใหญ่แล้วก็มีครับขายเลื่อยเครื่องคือผมนี่ก็มีแล้วนะมีหลายคนนะครับนะผมก็ได้ยินคำนี้ก็ภูมิใจมากๆเลยครับนี่นะครับผมอ่า นี่แหละคือความจริงใจพี่น้องผมให้ครับผมนี่ให้อย่างเดียวนะครับบ่เป็นห้องไห้เด้ <laughs> มันมันไห้คนละอย่างนะครับนะเออฟังให้ดีครับ ผมได้ขายทุกมื้อครับเลื่อยเครื่องนะ มีร้านใหญ่ๆบางร้านนะครับ ที่ว่าผมผมหูมานะครับบางร้านนี่เอ่อขาย นี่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 ร้านแถวๆนะอำเภอผมนี่ครับนะ เดือนนึงได้ขายดอกประมาณสองหรือว่าสามเครื่องนะครับ อันนี้ผมขายทุกมื้อครับขายมื้อละเอ่อเดี๋ยวนี้มันกลับมาขายได้หลายที่จังแต่ก่อนแต่ก่อนผมขายได้วันละยี่สิบกว่าเครื่องเกือบเกือบสามสิบเครื่องก็มีต่อหนึ่งมื้อเด้ครับต่อหนึ่งวันครับขายขายทุกมื้อนะแต่เดี๋ยวนี้พอถึงครับเดี๋ยวนี้ก็อาจจะเป็นน้ำช่วงเศรษฐกิจแน่หรือว่า เอ่อเป็นน้ำหลายๆอย่างนะครับเนาะคนบ่ค่อยมีรายได้เนาะช่วงนี้ก็ได้บ่บ่หลายครับพี่น้องมื้อละสองเครื่อง ห้าเครื่องหกเครื่อง สิบเครื่องเออ บางมื้อก็ได้ แต่ว่าที่แน่เนี่ยได้ได้ขายทุกมื้อนะครับนะได้ขายทุกมื้อประมาณนี้เลยครับแล้วก็มีพวกอุปกรณ์เสริมพวกอะไรที่พวกที่ว่าผมเอามาขายนะ ว่าบ่ว่าจะเป็นพวกบาร์นะครับบาร์ สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วหรือว่าพวกโซ่โซ่ตัดโซ่สร้อยหรือว่าพวกตะไบหรือว่าพวกอะไรหรือเครื่องนะครับก็ได้ขายเสริมๆกันไปนะครับ ก็กลับมาสู่ประเด็นเก่านะครับนะแล้วคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปคลิปการเบ้านะครับว่าเพราะช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาไปตัดไม้ไปอ่าเฮ็ดคลิปตัดไม้เบิ่งเนาะครับเนาะเออก็ฟังผมบอกอย่างน้อยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิว่าตาบิชาติเล่าว่าหายหนาหายหนวดไปซ้ายก็โกนว่านนี่ <laughs> ตลกแล้ว ไอ้ผมไม่ได้หายไปหรอกครับผมก็อยู่นี่แหละนี่ครับ ซ่อมเครื่องครับซ่อมไปเรื่อยครับผม เอ่อ ก็ถามอีกเลยเอ้าคันว่าบ่ค่อยมีคนสมมาซ่อมคือยังได้ซ่อมทุกมือ เอ้าเจ้าก็สร้างเว้าเนาะ กับผมขายมานี่ จักปีแล้วล่ะครับรับประกันซ่อมค่าแรงฟรีผมขายมาหลายๆปีแล้ว บอกคนหนึ่งส่งมากับคนหนึ่งส่งมาล่ะเจ้าว่าบ่มาที่นี่ผมซ่อมคนเดียวนะครับผมทำคนเดียว บ่แม่นบ่บ่มีสร้างหลายคนเด้ผมเฮ็ดคนเดียวนะครับบัดนี้ผมบ่แม่นเฮ็ดลวกๆเด้ครับผมก็ซ่อมคันบ่ดีผมก็บ่ส่งกลับ ก็มีบางคนนี่เด้ส่งกลับไปไปใส่แป๊บเดียวพังก็มีนะครับ อันนี้มันมีหลายๆปัจจัยนะครับพี่น้องผมจะว่าฟังเรื่องอาการเลื่อยเครื่องเนี่ยนะครับนะบางครั้งเขาซ่อมปุ๊บนี่บางครั้งมันมันมันบ่จบนะถ้าเป็นถ้าเครื่องตัวนั้นมันมีปัญหาหลายอ่าประมาณว่า อ่ามันมันจะหมดสภาพแล้วสินะครับบางคนกับบ่มีทุนหลายบ่ให้ซ่อมหลายสินะครับเปลี่ยนแค่อันนั้นนี่ก็พอนะพี่นะเอาพอใช้ได้ก็มีอันอันคำว่าพอใช้ได้นี่ไปใส่เปิบมันก็พอใช้ได้อยู่ดอกพอใส่ได้แป๊บเดียวก็พังจังซี่นะครับนะมันมีหลายอย่างครับผม ก็สรุปเลยเนาะสรุปเลยครับกับผมก็บ่อยากเว้าโดนเกินไปนะครับเดี๋ยวสิเบื่อขี้หน้ากันก่อนเนาะเออ <laughs> แต่กระแดดมันเริ่มสิส่องตาแล้วพี่น้องตาบ่มันแต่มื้อบ่อยากขึ้นนี่ครับ <laughs> ตาเจียบๆเนาะ ก็สรุปเลยก็ประมาณนั้นแหละครับนะ ผมก็ บ่ได้คิดว่าสิท้อแท้หรือว่าท้อถอยนะครับนะการขายของผมเพราะว่าผมคิดว่าผมมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าแหละความจริงใจครับจริงใจนะครับเนาะบางครั้งผมก็เฮ็ดผิดผมผมก็ขอโทษลูกค้ามีได้บางครั้งส่งของบ่ตามกำหนดก็มีครับบางบางครั้งก็ลืมก็มีครับ เอ่อว่าที่ส่งให้มื้อนี้ลืม คือว่าคนเฮามันมีสิทธิ์ลืมได้เด้พี่น้อง เจ้าสิเข้าใจว่าคนบ่ลืมบ่เป็นบ่ คนเรามันมีสิทธิ์ผิดพลาดได้ครับ ทุกคนย่อมมีผิดพลาดนะครับ แม้กระทั่งนักปราชญ์ยัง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 มีพังนะจะบอกให้ครับ ผมก็มีผิดพลาดด้วยกันนะครับนะผมก็ขอโทษไปแล้ว บางคนนะครับนะ ว่าที่ส่งไปให้ผัดลืม มันเฮ็ดหลายคนมันนี่และไล่ซื้อมันตกหล่นก็มีนะครับ บางครั้งก็ว่าที่ส่งให้พรุ่งนี้นะครับ วันนี้มื้ออื่นผัดมีธุระด่วนจำเป็นต้องฟ้าวไปบางอย่างเอ่อด่วนสินะครับก็ส่งให้บ่ได้ก็มีผมก็ขอโทษก็มีนะครับ มันก็มีหลายอย่างนะครับ เออก็โอเคก็เว้าไปมามันก็สิยาวไปเลยนะครับเนาะก็สรุปว่า สรุปเลยคือว่า ผมมีความจริงใจลูกค้านะครับซื่อสัตย์ต่อลูกค้าถ้าถ้าคุณมีความจริงใจและซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะครับ ยังไงคุณก็อยู่รอดนะครับนะ เพราะว่าคุณจะอยู่ในฐานะอาชีพอย่างแล้วแต่นะครับเนาะบ่ บ่จำเป็นว่าสิต้องมีโปรโมชั่นเอ่อ บ่จำเป็นว่าสิต้องมีอ่าแนวไปหลอกล่อให้เขามาเชื่อใจ จัดโปรโมชั่นแบบหรูหราสั้นซี่ ซื้อเรื่อยซื้อเรื่อยเครื่องแถมบาร์ยี่สิบสองแถมบาร์สิบแปด ให้ถามในอาทิตย์แถมไปมาใส่ได้บ่ส่วนมาก <laughs> เอาของเสียรายแถมไปนะครับเอาโอเคบ่ดีกว่ามันเป็นการพาดพิงนะครับก็สรุปกับประมาณนี้แหละนะครับเนาะอ่าซื้อของจากผมผมก็รับประกันซ่อมค่าเร่งฟรีให้กับมีหยังสอบถามได้ตลอดเลยทั้งไลน์ เบอร์ไลน์ผมก็ใส่ใส่เบอร์เก้าเลยศูนย์เก้าสองห้าสามเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่นะครับเบอร์ไลน์ผมไปขึ้นหน้าจอเบอร์นะครับเนาะครับนี่คือเบอร์ไลน์ผม มีหยังก็สามารถโทรมาปรึกษาหรือว่าแอดไลน์สอบถามมาทางไลน์ก็ได้นะครับเนาะ บ่จำเป็นว่าเจ้าสิเป็นลูกค้าผมหรือว่าบ่เป็นนะครับ เจ้าสิเป็น เอฟ ซี ผมหรือว่าบ่เป็นก็ซ่าง โทรมาได้โทรมาได้ตลอดเลยนะครับแต่ว่าบางครั้งผมอาจจะบ่ได้รับไอ้ที่ว่าบ่ได้รับเนี่ยบ่บ่เวลาผมได้ยินได้ยินแล้วบ่รับเด้บางครั้งผมอาจอาจจะนะครับอาจจะสตาร์ทเครื่องอยู่แล้วเสียงมันดังอาจจะไม่ได้ยินนะครับ พอบ่ได้ยินปุ๊บบัดทีนี้ส่วนมากผมนี่สิบ่ค่อยได้ไปเปิดเช็คเลยครับว่าไผโทรมาเนี่ยบ่ได้โทรมาเนี่ยเพราะว่าผมบ่มีเวลาอ่าขนาดนั้นส่วนมากผมก็สิ คันดังคือรับเลยนะครับ คันมีคนคนโทรเข้ากันคันได้ยินว่าง่ายๆถ้าถ้าได้ยินคือก็คือรับถ้าไม่ได้ยินก็คือแล้วไปเลยอย่างประมาณนั้นนะครับนะ <laughs> โอเคเอาสนิทกันเนาะครับเนาะว่าดูอะไรมันสีเงาครับเงาปัญหาหางเบาเลยเนาะครับ